วางน้ำได้เลยครับเอาพวงมาลัย
เอาสเปรย์ที่เท้า
สเปรย์อยู่กับใครก็ไม่รู้
คันนะ
ไม่รู้ ต้องถามพี่วิข้างหน้าน่ะต้องถามพี่วิดู
เอาหมูป่า สาธุครับผม
เนี่ยนอนนี้ฉีดก่อนก็ได้ เดี๋ยวเช้ามา เดี๋ยวฉีดเอง ตรงไหน ตรงไหนอีก
ขึ้นมาแล้ว
มีอีกไหม
เรียกฉีดอะไร
ฉีดสเปรย์
แก้ปวดขาเหรอเนี่ย โอ้ย แก้ปวด
ไม่รับตัดปัจจัยนะครับ เก็บเลยจ้าตังเก็บเลย แต่ไม่รับนะคะ แกะน้ำเป็น
บ้าน
มงคลได้เลยแกะเอาเลยค่ะน้ำนะคะ แกะเป็นสิริมงคลได้เลยนะ
ตำบลหนองบัวอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา
บ้านห้วยไห บ้านห้วยไหตำบลหนองบัวอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ
พี่น้องญาติโยมทุกท่านเลยนะครับ ผมยินดี ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องยูทูบนะครับเราเป็นช่วยความจริงนะครับ สาธุครับผมสาธุครับ
เลยรถอยู่หน้าน่ะขึ้นไหมรถน่ะ นั่นไง
เขาได้เยอะแล้ว
เขาบอกว่าไม่จำเป็นละมีคนมาถวายตลอด
ก็เลยเดี๋ยว
แนะนำให้ไปไว้ให้ไปวัดอื่น
แล้วก็
เรายังไม่ต้องเอาไปโน่นเอากระจายของวัด
หนังสือก็ได้แล้วครับแล้วตอนนี้กำลังหาทางขนส่งมาครับ ครับแล้วโรงพิมพ์เขาก็เร่งให้
ก็วางไว้
ก็น่าจะทันครับ ครับ กลับเรียนเรื่องหนังสือเลยได้ละ
ได้ไหม
ได้กำลังหาคนส่งมาก่อน
โรงเรียนบ้านห้วยไหวัฒนา
จับของไว้ก่อนครับจับของไว้นะครับกุญแจออกครับกุญแจออกก่อน กรณีน้ำนะครับกระจายในพื้นที่ของเราตรงนี้ก่อนนะครับ
บ้านเหลื่อม
ฝั่งขวามือนะครับ
ผู้อำนวยการ โรงเรียนห้วยไห โรงเรียนห้วยไหวัฒนาห้วยไหวัฒนา
วัฒนา
โรงเรียนห้วยไหวัฒนา
ตอนนี้ยังอยู่เขตอำเภอคง ยังอยู่ที่เขตอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาอยู่นะครับ
ขอบคุณครับ
ไปข้างนอกก็ได้พี่
ครับ มันใกล้ไปเนาะ บ้านห้วยไหแล้วก็สระสี่เหลี่ยม
หาไม่ค่อยมีด้วยเมื่อคืนก็หาไม่เจอ
อากาศเช้าช่วงเช้านะครับ ก็ขณะนี้ก็ เป็นคลิปใหม่ๆ ทางช่องยูทูบนะครับ ศรัทธาหลวงตาบุญเตี้ยนะครับ ครับได้เลยนะครับ นี้สวัสดีครับ
ยกน้ำขึ้นเลยนะคะ ยกน้ำขึ้นเลยนะคะ
ทุกท่านนะครับ ไปรอช่วงเที่ยงนะครับผม ช่วงแรกนี่ เราไปหาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับ สาธุสาธุครับผม ครับผม ครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
สาธุครับ สาธุบุญนะครับ สาธุบุญนะครับ
ศรัทธาหลวงตาบุญเตี้ยตั้งเที่ยง วันนี้ 9 นาฬิกา 25 นาทีนะครับ
เอาอะไรนะ
มีพี่น้องท่านใด
อ๋อ ซาลาเปา เดี๋ยวก่อน
น้ำผึ้งผ้าไตร
เอาลูกเดียวใช่ไหม
สามลูก
เอาสามลูกเลย
เอาไปหมดเลยค่ะ หนูถวายหมดเลย
อ๋อ
ได้ให้ ขอพวงมาลัยได้ไหมคะ
จ้ะ สามลูก โอ้ เณรจะฉันสามลูกเลยนะ
อ๋อ เณรเหรอ
<laughs> อ้าว ไปไหนละ เณรซาลาเปาสามลูกเลยนะครับ <laughs> ซาลาเปา ญาติธรรมนำซาลาเปามาถวายหลวงตานะครับ เป็นลังเลยนะครับ ซาลาเปาลูกใหญ่ด้วยนะครับ อ่ะ เอาย่ามมา เอาไว้ฉันเพล เดี๋ยวช้าๆ ได้ หยุดอยู่เฉยๆ มันจะหล่นออกจากย่าม เดี๋ยว น่ะ เห็นไหม เอาใส่อีก
เอาซาลาเปามา
<laughs>
ถวาย
เณรพราหมณ์ <laughs> บอกเอาสามลูก ขอซาลาเปาสามลูก เณรพราหมณ์ <laughs> ไว้ฉันเพล
สามลูก
สามลูก
สามลูกก็อิ่มแล้วเนาะ นะครับ ซาลาเปา อู้ อิ่ม เณรตัวเล็กๆ เอง ซาลาเปาก้อนโต ซาลาเปาก้อนใหญ่ขนาดนี้นะครับ ครับก็มีพี่น้อง ได้นำน้ำผึ้งนำ ซาลาเปามาหนึ่งลังนะครับร้อนๆมาเลยนะครับ มาถวายนะครับก็
ทำไม
ไปเข้าห้องน้ำ
ได้นำ
ห้องน้ำ จะเข้าห้องน้ำนี่
ไปข้างใน
เนี่ยเดี๋ยวหาเนี่ยเอาเนี่ยตรงล้มๆนั่นอ่ะไม่ต้อง เนี่ยฉี่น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 ี่
ยังไง
นี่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 
ขอบ้านคนยังไง
ฮะ ทางหนาม
ขอบ้านคน
ไปขึ้นได้ไหม ทางโน้นหมาเยอะเลยหมาเยอะเลยอ่ะ <laughs> เนนจะฉี่อ่ะจะเข้าห้องน้ำ <laughs> เจ้าของบ้านไปไหน
เรียกเลย
เจ้าของบ้านขอ เนนเข้าห้องน้ำหน่อย ทางนี้ทางนี้ ทางไหนทางนี้ โน่นโน่นโน่น หลังนู้นหลังนู้น
ไม่กัดหรอก
มากับพระ มากับเนน <laughs> ไปเลยเข้านู้นเลย
แสดงว่า
ร้านซ่อมโทรทัศน์ตู้เย็น <laughs> เครื่องใช้ไฟฟ้า ดูเขาทำงานไปก่อนนะครับเนนเข้าห้องน้ำ <laughs> รถหกล้อกำลังขนน้ำนะครับกำลังเอาน้ำขึ้นรถหกล้อ <laughs> อันนี้ก็คือ ท้ายขบวนนะครับ ช่วงที่รอเนนเข้าห้องน้ำนะครับเราก็ดู ท้ายขบวนนะครับ <laughs> ไหนล่ะไปเยี่ยวอ่ะ <laughs> ไปเอาไปขนน้ำมาน้ำเขาเก็บขึ้นรถไปหมดแล้ว ต้องรีบเก็บไว้ตั้งแต่ ตอนที่หลวงตาเคาะแล้วอ่ะไป ไปไป วิ่งเลยวิ่งเลย ขึ้นรถนี่ตามไปไม่ทันละ ฮะ
เจ้าหลวงตาจะไปสวดมนต์เย็นตรงไหนน่ะ
ยังไม่รู้ฮะยังไม่รู้ว่าจะไปไหน
แต่ว่าไล่สดตลอด
จ้าจ้า เดี๋ยวตอนเย็นคอยดูมีช่องนี้ยัง Facebook รักศรัทธาหลวงตาบุญชื่น
อ๋อค่ะ
รักศรัทธา
เบอร์หนูมีอีกอันนึงอยู่
จ้ะ Facebook เนนซ้อนนี่ไป ซ้อนไปไม่ทันหลวงตา งั้นไปขึ้นรถนู้น ขึ้นรถนู้น เร็วเดี๋ยวไม่ทันเขา ช้าอยู่ เนี่ยไปไกลแล้วไม่ทันแล้ว นี่นั่งรถพ่อใหญ่นี่ไปก็ได้เนี่ย เร็ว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 ทันคันนี้ กู้ภัย เบรกเดี๋ยวเอาเนนขึ้นไปด้วย บอกโชเฟอร์หน่อย เอาเนนไปด้วย ไม่ทันแล้ว
เนนขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ ขึ้น เร็ว
ฮัลโหล
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นมา
เดินไปก็ไม่ทัน ขึ้นเลยเนี่ย นี่นั่งโซฟานี่ก็ได้เนี่ยนอนไปเลยเนี่ย
โอ้ยอยาก
โอ้ยดู
ปีนก่อน แล้วไม่รีบเดินนะหลวงปู่ล่ะ
วิ่งไปเลยเนี่ยเดินไม่ทันแน่นอนวิ่งไปเลย ใส่เกียร์5เลย
หลวงพ่อพวงครับเดินไปไม่ทันแล้วครับขอสปีดฝีเท้าหน่อยครับ ใครไม่รอเดินไม่ให้ของดีด้วย
อย่าไปใกล้ล้อเด้อ
บอกเข้าซ้ายก่อน โอ้บอกเข้าซ้ายเลยครับปีนแล้วเข้าซ้ายเลย
<laughs> วิ่งใหญ่เลยคราวนี้ <laughs> วิ่งใหญ่เลย
เดินหน้าครับ เดินหน้าครับ
<laughs>
ตานะครับ ให้คนขับขับให้แล้ว
หาสเปรย์อยากได้สเปรย์ฉีดเท้า
ไม่มีแล้วผมก็ไม่มีฉีดเหมือนกัน
ไม่มีแล้ว
ขอน้ำกับคนละขวดคนละขวดนะครับ
ไปไป ไปอีกไปอีก
ว่าอะไรนะพลอย
เดินเดินเดินไปเรื่อยๆสัจจะสัจจะค่อยๆเดิน
ของใคร
ห้ามวิ่งห้ามวิ่ง
อีก อีกชั่วโมงหนึ่ง
บอกหลวงตาแล้วว่าฉันเพลต้องทำให้ได้
อีก อีกสอง
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นพี่ออสไม่ให้ขึ้น
สองสองชั่วโมงสองชั่วโมง
สัจจะต้องเป็นสัจจะค่อยไปค่อยไป
ใช่ใช่ ทนอดทนอดทน
ค่อยๆเดินไปแกะเอาเลยลูกแกะเอาเลยจะเอาไปหมดก็ได้
อดทนอดทน สู้สู้
ค่อยๆเดินอย่าเดินกระแทก ลูกเรียนต้องค่อยๆเดินค่อยๆไป ใครก็ได้ช่วยอาสายกน้ำขึ้นรถด้วยนะคะ
เอาน้ำไปด้วย
เดี๋ยวไปเอา
น้ำเปล่าธรรมดา
คันนู้นเอาคันเย็นๆนู้น
เย็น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  เอาน้ำเปล่าให้ขวดหนึ่งเอาเย็นๆเลยนะ
เอาน้ำอะไร
เอาเย็นๆเลย
น้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าน้ำเปล่าขอน้ำเปล่าให้พี่เนนหน่อย
น้ำเปล่าเย็นๆนะ
เอาเย็นๆเลยนะจ๊ะต้องเย็นนะจ๊ะไม่เย็นไม่เอานะจ๊ะ
ไม่เย็นไม่เอา
นั่นเองโอเคปี๊ดปุ๊บขึ้นสมองเลยนะปี๊ดเลยเอาไปลูกไป
ก็เอาเย็นๆเอา เย็นๆเลยเย็นเย็นมากเลยเนี่ย
ไปพี่เนนไปเดินไปนะไปไป
ไป ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย เร็วโอ้โหกิโลหนึ่งห่างกันกิโลหนึ่งมั้งเนี่ย ครึ่งกิโล
เอาตุ๊กตาไปใครก็ได้คนโตอยู่ไหน ตา สุขภาพแข็งแรงนะ ช่วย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 
ไปอย่าดูช้าไม่ทัน ทาง
ก็เดินไปก่อนสิ
เร็วไปไปไปเร็วเร็ว
ก็เดินไป
ค่อยไปค่อยไปเร็วไม่ได้ ขา
พี่เนตเป็นไรอ่ะ
อุ้มไปเลยไหม ทีหลังทีหลัง
อ้าวคุณเองนะ
เดินนำหน้าเดี๋ยวโยมแม่ตามหลัง สุดยอดแล้วเดินได้ หัดไปทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็ได้ไกลเหมือนหลวงตา บารมีก็จะเกิดเหมือนหลวงตา สาธุ สาธุ สาธุค่ะ สาธุ ขอทางด้วยจ้า ขอทางด้วย สาธุ